ลูก <laughs> บวบไม่มีลูกอันนี้กล้วยหอม
อันนี้ หอมเขียวหรือหอมทอง
กล้วยหอมทอง
หอมทองเนาะ
อ่า
สวยเนี่ยคอยดูมันแก่เด้อลูกใหญ่ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราก็จะพามาชมสวนเกษตรอินทรีย์ นะคะ เป็นสวนของคุณยายอ้อยเนาะคุณยายอ้อยอายุเท่าไหร่นะ
ค่ะ 76 ปีค่ะ
76 ปีคุณยายขยันมากนะคะ ซึ่งอยู่ชายแดนติดกันกับสวนเรานี่แหละ นะคะ เราก็เลยมาแอบชมแต่เดี๋ยวค่อยไปเจอคุณยายอ้อยแล้วกันเนาะเราชมไปก่อนนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ นี่ค่ะ นี่ชะอมยอดชะอมนี่สวยๆทั้งนั้นเลย แล้วคุณยายแกไปขายตลาดไหนเนี่ย
ยังไม่ได้ขายค่ะ
หรือมีคน รับซื้อบ่
อืม น่าจะเก็บส่งร้านข้างๆขายมั้งคะ
แล้วนี่ก็จะเป็นพริกขี้หนูนะคะพริกขี้หนูโอ้นี่ยังสวยเลย สวยมากๆเลยนี่ค่ะ
อืม
นี่ค่ะ นี่ยังดกเลยพริกขี้หนูซึ่งอยู่ใต้ร่มกล้วยนี่ค่ะกล้วยน้ำว้านะคะกล้วยน้ำว้าอยู่ข้างล่างสวยมาก
ตอนนั้นอย่างสวยนะคะ
นี่โอ้โหอันนี้ยิ่งสวยเลย นะคะ นี่ค่ะ ลูกสุกก็มีนะคะ
อันนั้นจะเป็นถั่วดิน
นี่ เดี๋ยวให้ชมพริกไปก่อนนะคะ ทุกคนเนี่ยคุณยาย เดี๋ยวเราจะค่อยไปเจอตัวจริงของคุณยาย มันสวยจริงๆค่ะ นี่ค่ะรดน้ำนู่นโอ้แล้วคุณยาย การปลูกกล้วยของคุณยายเนี่ยเป็นแถวเป็นแนวสวยมากๆนี่ค่ะ นี่กำลังออกลูก แล้วก็ดูเครือ เดี๋ยวดูเครือกล้วยก่อนนะคะ ดูเครือกล้วย นี่ค่ะ นี่ อันนี้น่าจะใกล้แก่แล้วพริกขี้หนูเยอะมากอ่ะ โอ้โหขายได้หลายตังค์เลยนะเนี่ย ยิ่งแพงด้วยนะพริกขี้หนูใช่ไหมแนน
ใช่ค่ะย่า
โอ้ พริกขี้หนูที่นี่จะแพงแล้วก็เผ็ด อันนี้จะพามาดูถั่วดินนี่ค่ะกล้วยอีกแล้วค่ะ กล้วยอีกแล้ว
กล้วยมีสองแบบค่ะ
อันนี้เตี้ยเนาะตัวนั้นจะสูง
ใช่
นี่มีทุเรียนด้วยคุณยายปลูกทุเรียน นี่ค่ะคุณยายใส่ปุ๋ยอะไรเนี่ย เดี๋ยวค่อยถามคุณยายให้เนาะนี่ทุเรียน อันนี้ก็จะเป็นถั่วลิสงนี่
ถั่วดิน
โอ้โหไม่มีหญ้าเลย ถั่วดินหรือถั่วลิสงนี่ถั่วลิสงแซมระหว่างกล้วย นะคะแซมระหว่างกล้วย
กล้วยมีสองสายพันธุ์กล้วยไข่กับกล้วยน้ำว้า
นั่นมีกล้วยไข่อยู่ข้างหน้านั่นน่ะเดี๋ยวพาไปดูกล้วยไข่ พาไปดูกล้วยไข่อันนี้มะม่วง คุณยายน่าจะใช้ปุ๋ยอะไรสักอย่างเห็นเป็นเม็ดเม็ดน่ะ ปุ๋ยอินทรีย์อันนี้กล้วยไข่ นี่กล้วยไข่ นี่กล้วยไข่ นั่นก็พริกขี้หนูทำไมยายไม่เก็บพริกขี้หนูไปส่งตลาดเนี่ย
อืมอืม
นู่นๆไปดูกล้วยไข่อันนี้สวยมาก สวนคุณยายอ้อย ยายอ้อยอยู่คนเดียวอ่ะ
อยู่กับลูกชายคนเล็กค่ะ
เนี่ยนี่แก่แล้วนะเนี่ย ยายรดน้ำด้วยนะนี่ถั่วน่ะ โอ้โห กล้วยไข่ กล้วยไข่สวยมากๆ
มะละกอมันดกมาก
โอ้โห นี่ก็กล้วยไข่ค่ะ ไข่อีกแล้ว
มะละกอลูกใหญ่ค่ะ
นี่กล้วยไข่
ดูมะละกอใครอ่ะ
ไหน เดี๋ยวนะ ดูกล้วยไข่ตัวนี้ก่อน โห นี่ ลูกสวยมาก โอ้ คุณยายสุดยอดเลย
เดินไปอีกหนึ่งก็ถึงบ้านยายแล้วค่ะ
เดี๋ยวไปดูมะละกอก่อน อันนี้กล้วยไข่จะอยู่ด้านหน้านะคะ กล้วยไข่ข้างหน้า ข้างหลังจะเป็นกล้วยน้ำว้านะคะ
ต้นน้ำว้าก็มีสองสายพันธุ์มีเตี้ยกับสูงค่ะ
มะละกอ
มะละกอ
นี่ลูกใหญ่อ่ะ นี่มะละกอ มะละกอ โอ้ยร่มรื่นมากเลยอ่ะ ดูพริกนี่แซมพริกขี้หนู ว้าว โอ้ เนี่ยกล้วยออกเต็มเลย นี่มะละกออีกแล้ว มะละกอ นี่ พริกขี้หนูเต็มเลย โอ้อันนี้กล้วยหอมทอง อันนี้จะเป็นหอมทอง ไหมหอมทองหรือหอมเขียว
อืม มันดี
นี่ค่ะ แหล่งน้ำคุณยายอยู่ตรงนี้ นี่มีบัวรดน้ำด้วย บัวรดน้ำ นี่ทุเรียนเหรอ ทุเรียน นี่ต้นทุเรียน
ต้นนั้นใหญ่สุด
มีลูกบ้างหรือยังเนาะนี่เนาะ
ต้นนี้มีแล้วค่ะอ่ะ
อ้าวน้องเหมียว น้องเหมียว เหมียวมาทำอะไร เหมียวมาทำอะไรลูก นี่ค่ะ คุณยายอ้อยนะคะ คุณยายอ้อย แข็งแรงเนาะคุณยาย
มันไม่แข็งแรงนะยากินยาประจำของความดัน
อ๋อความดันตามวัยตามอายุเหนื่อยไหมนี่ทำตั้งแต่กี่โมงวันนี้
แล้ว ความดันอะไรไปอย่างเงี้ย วันนี้ยังไม่ได้ทำอะไรเลยเพราะไปวัด <laughs> ไปวัดมาเพิ่งกลับมาเนี่ยเพิ่งกลับมากินข้าวแล้วก่อนเดี๋ยวเขาก็นั่งกินยาแล้วความดันเลย
ฮัลโหล อ๋อไปวัดมา วันพระวันพระวันพระ อันนี้ใครช่วย
ทำเอง
ทำเองคนเดียว
<laughs> ทำไปเรื่อยๆไงทำไปเรื่อยๆไง
ว้าว ทำเองคนเดียวกี่ไร่นะ
เออทำคนเดียว <laughs> คนเดียว
กี่ไร่นะ กี่ไร่นะทั้งหมด
เออ ทำไปเรื่อยๆไงทำวันละนิดวันละหน่อย
วันละนิดวันละหน่อย
แค่นั้น
ไปเดินไหวไหมไปชมสวนกัน
ฮะ
ไปชมสวนกันหน่อยเดินไหวไหม
เออ ไหว
โอ้ปะ สบายมากเนี่ยเกงวัยรุ่นสีส้มอีกนะเนี่ยใส่เกงวัยรุ่นอีกนะพวกผลผลิตนี้ไปส่งตลาดที่ไหน
กระดำกันเด้อ ไหน
เนี่ยพวกผลผลิตพวก
ลูกสาวมาเอา
อ๋อลูกสาวมาเอาไปขายให้
ลูกสาวเอาไปขายชุมชน
โอเคดีแล้ว
จ้ะ
แล้วแกมาบ่อยไหมลูกสาว
เนี่ย เดี๋ยวพรุ่งนี้เขาก็มา วันจันทร์เขาจะมา
อ๋อพรุ่งนี้มา ดีนะเลยทำสวนยังแข็งแรงถ้าไม่ทำนี่อาจจะหนักกว่านี้นะ
เออพอทำได้พอทำได้อยู่
ถ้าไม่ทำนี่อาการอาจจะปวดอยากจะป่วยวันนี้
ทำได้อยู่ใช่ค่ะ ทำได้อยู่
แล้วนี้ที่ทำกับข้าวเองอยู่ตรงนี้เลยนะ
เนี่ยลูกชายมันทำ
อ๋อเหรอ
ไม่ได้ทำหรอก
อ๋อคุณยายไม่ต้องทำลูกชายทำให้กิน ดีมาก
ลูกชายมันทำไปขาย
อ๋อทำไปขาย
ทีมันก็ทำไปขาย
อ๋อทำส่งตลาดด้วย
นะอย่าถอยหลังอะไรก็ล้มกันนะ
คุณยายทำสวนอย่างเดียวเลย แน่
อย่า
แล้วได้ไปดูสวนคนอื่นมาไหมหรือคิดทำเองเลย
ฮะ
แบบได้ไปดูสวนคนอื่นมาเป็นแบบอย่างเขาจะปลูกกล้วย
ก็ยายก็ทำมานานแล้วก็ดูไปทำไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย
อ๋อทำไปเรื่อย
ไปอย่างเงี้ย
ๆมีอะไรนะมีกล้วยน้ำว้า
ค่ะ
กล้วยไข่
กล้วยไข่
กล้วยไข่นี่หน่อขายไหมเนี่ย
ฮะ
ขายหน่อด้วยไหมนี่เดี๋ยวจะไปลงสวนตรงเนี้ย
ฮะ อ๋อ ไม่ได้ขายหรอกหนอก็ถ้าจะเอาก็เดี๋ยวมันตัดเครือไหนตัดเครือแล้วก็เอาได้ให้ได้
เผื่อมันจะไปลงตรงนี้ได้
พอแบ่งให้ได้ เอาของไปเยอะแล้วมั้ง
ก็ มีน้ำว้าจากสวนทางนู้นก็เยอะอยู่แต่บางทีเผื่อได้อยาก
นะ อ่ะ
เผื่ออยากได้พันธุ์ไอเนี้ยกล้วยไข่เห็นลูกมันสวยสวย
นะ อ๋อได้ได้ เดี๋ยวถ้า
อันนี้คุณยายก็ขยายไปเรื่อยๆของคุณยายเองเนาะ
ใช่ก็ทำไปเรื่อย
กล้วยไข่นี่ก็ลูกสาวเอาไปขายให้เหมือนกัน
ๆลูกขายเอาไปขายลูกสาวไปขายหมดจ้ะ
ดี
ทำอย่างเงี้ย
อันนี้ใช้น้ำอะไรคะเนี่ย
อันนี้น้ำบ่อ
น้ำบ่ออ๋อไอที่บ่อที่เราเห็นตะเกีย
น้ำบ่อเนี่ยบ่อเนี่ย ประปามั่งบ่อมั่ง
มีเครื่อง
อย่างเงี้ย
มีเครื่องปั๊ม ดูกล้วยไข่อย่างสวยเลยนั่นน่ะ โอ้
มันไม่ค่อยดกมันมีน้อยหวี
นี่นี่ เนี่ย
มันมีน้อยหวี
เนี่ย สวย
มัน
ไข่อะไรไข่กำแพงเพชรไหมไข่แบบไหนชื่อมันมีชื่อไหม
ไม่รู้สิชื่ออะไรกับมันบอกก็ไข่กับทำกันมาอยู่ตลอดมาอย่างเงี้ยไม่รู้กล้วยที่ไหน
<laughs> เออ อ๋อ ค่ะมันเป็นอะไร
ปู่ก็ไม่มีลูก <laughs> บวบไม่มีลูกอันนี้กล้วยหอม
อันนี้ อันนี้หอม หอมเขียวหรือหอมทอง
กล้วยหอมทอง
หอมทองเนาะ
อ่า
สวยเนี่ยคอยดูมันแก่เด้อลูกใหญ่ เนี่ย พริกขี้หนูนี่เขามาเก็บเองหมดลูกสาวหรือคุณยายจะเก็บไว้ให้เพิ่น
แล้ว อะไร
ไอ้พริกขี้หนูอ่ะ
ลูกสาวมาเอาไป
นั่นแหละคือเราเก็บไว้ให้อย่างเงี้ยบอก
เขามาเดี๋ยวพรุ่งนี้เขาก็มาเก็บกันเองเขามาเก็บเอง
อ๋อเขามาเก็บกันโอ้ยดีมาก
<laughs> ยายก็มีเวลายายก็เก็บมัน
อืม โอ้ยคุณยายอารมณ์ดีด้วยนะนี่
มันอยู่นั่นน่ะ
มะละกอนี่ดู แล้วสวนไม่รกด้วยถ้าสวนรกนะยุงมหาศาลเลย
เออ ทำไปเรื่อยๆไงทำไปเรื่อยๆทำวันละนิดวันละหน่อยมันก็ไม่ทันขึ้นหรอกยากที่มันนิดเดียว
เนี่ย อืม อืม ย่าเด้อจะมาสู้ฉัน <laughs> ฉันเก่งกว่า
ทำไปเรื่อย
<laughs> อันนี้น้ำว้านี่จะมีพันธุ์อะไรบ้างคะนี่คุณยาย
ๆก็มีพันเดียวนี่เนี่ยกล้วยน้ำว้าเนี่ยพันอะไรมันก็มีพันเดียวนี่
น้ำว้า อืมเห็นบางต้นเตี้ยบางต้นสูงเราก็เลยว่าเอ้ยมันมี
ของหนูก็มีพันอะไร มันงามไงมันงามแล้วก็จะสูง
อืมโอ้ยเก่งจริงๆเนี่ยดูที่ดกมากๆเลย
เนี่ย โอ้
เห็นแล้วชื่นใจเลยอ่ะ
มัน
อืม
นั้นไปฉีดยาแรงไปมันเลยนั่นสารสะเดาเขาให้มา
อ๋อไอเป็น
ไปใส่เยอะเลยเป็นแบบเหมือน เป็นโรคลาเลยอะมาไฟเขาบอกว่าแรงไปไปถามเพื่อนเขา
ใส่เข้มข้นเกินเหรอ
นี่ก็บอก ใส่มากไปเขาบอกเขาใส่น้อยฉันใส่มาก
อ๋อเป็น อืม เป็นน้ำยาอะไรนะคุณยาย
นะ
เป็นน้ำยาอะไรนะที่มัน
น้ำยาไอ้สมุนไพรแบบสกัดจากสารสะเดา
อ๋อ
เขาแจกมา
เอามาไล่แมลงเหรอ มาไล่แมลง
ใช่ แกเขาบอกว่าแก่เชื้อราด้วย ก็เลย
อ่า
ใส่ไปหนักไปหน่อย ค่อยใส่ถังหรือฝาหรือไปใส่ฝาฝาเลยมันเลยหนักเข้าไป
อ่าเข้มข้นเกิน
ทุเรียนปลูกไว้ส่งไปกันแน่ก็
อยากให้แมลงตายต้นไม้เราตายก่อน <laughs> แมลงยังไม่ตายต้นไม้ฉันตายไปแล้ว
มันได้ ต้นไม้จะตายก่อน
<laughs> มีสปริงเกอร์ด้วยเหรอคะเนี่ย
ไม่ใส่เป็นบางอันไงเอาพอน้ำมันแรงจัดน้ำบ่อเครือมันแรงจัด
อ๋อใส่เป็นบางอัน เนี่ยดูดิ อุ้ยดู
มันแรงจัดก็เลยต้องเอาปัดตรงนู้นมั่งตรงนี้มั่ง
อันนี้อายุพริกมันนี่เท่าไหร่แล้วนี่คุณยายอายุกี่ปีแล้วเนี่ยปลูกได้กี่ปีแล้ว
ปลูกปีเดียวนี่แหละ
อ
ปลูกต้นืปีไง
ม นี่
ปลูกต้นปี นี่นะ <coughs> ปลูกต้นปี
บอก
เนี่ย
คุณยายถ้าหนูเห็นอันไหนเน่าๆหนูขอเมล็ดมันไปเด้อ
เด็ดออก <laughs> เกลือนเลย
หนูเอาเมล็ดไปเพาะต่อนะ
<laughs> เนี่ย
ถ้าหนูเห็นแล้วโอ้นี่ร่วง
นั่นเลย
นี่เป็นอะไรมันร่วงเนี่ยคุณยาย
เห็นนั่นแหละหล่นเต็มต้นเลยอ่ะ
อ๋อมันร่วง
พอ เขาบอกว่าไปถามเขาไปถามเพื่อนบ้านที่เขาปลูกเขาบอกว่า ใส่ยามากไปเขาว่าของเขาไม่เป็น
อ๋อไอ้น้ำยานะไอ้ไล่แมลงนั่นนะ
ใส่หนักไปค่ะสารสะเดาอ่ะ
อ่า
ใส่หนักไปหน่อย
ใส่หนักมือหนัก
ใช่
ฉันคนใจดี ฉันเคยให้คนเยอะๆฉันให้มือเบาไม่ได้
เดี๋ยวเลย ประเด็น
<laughs> มือเบาไม่ได้ หนูเห็นคุณยายใส่อะไร นี่ นี่มันคือเม็ดอะไรเนี่ย
อ๋ออย่าไอ้นี่ปุ๋ย
นี่คุณยาย อันนี้เป็นที่เรียกอะไรนะ
เพื่อนบ้าน
เพื่อนบ้าน เดี๋ยวจะมามีบ้านอยู่ตรงนี้
<laughs>
นะ จะได้มาเล่นอยู่ใกล้กัน
นู่นไปดูต้นทุเรียนแก
ดูแล้ว
ต้นเบ้อเริ่มเลย
เคยออกลูกไหมต้นนั้นอ่ะ
มันออกปีที่แล้วนี่ปีนี้มันไม่ออกรุ่นออกเต็มต้นแต่มันไม่ออกไม่ติด
อ๋อเหรอ
มันเป็น
เออช่างมัน
มันไม่ได้ปลูกทุเรียนมันขึ้นเอง
ไม่ มันไม่ออกมันไม่ออกช่างมัน
ก็จงไว้
เดี๋ยวปีหน้ามันขยันมันอาจจะออกมั้งปีนี้มันขี้เกียจ
เออ นะ
แต่ก่อนแกลงไม้หอม
จำได้อยู่ตอนนั้นที่มาซื้อที่อ่ะเห็นไม้หอมมองมาน่ะ
ละ
นี่
เต็ม
เออ
พี่โต
เลย
หอมเลยใช่
ถ่ายยัง
นี่
พริกเนี่ย
มาแล้ว
ฮะ
ขายเต็มครับผม
พริกเนี่ยอย่างสวยเลย
ถ่ายแล้วนี่เอาพันมันไปแล้ว เนี่ยขอแล้ว
มันคือนั่นเลย
ขอคุณยายแล้ว
เดี๋ยวเวลามาก็มา เล่นบ้านในข้าง
นั่นแหละ
ติดถนนเนี่ยตรงเนี้ย
เนี่ยถนนไปอ้อมนู้นพอดีเลย
สบาย
อ้อมสบายเลย
นู่นป้าสุรินทร์ก็อยากเจอคุณ
เอาเหรอ
ไปดูป้าสุรินทร์
เนี่ยค่ะ
คุณยายสวัสดีค่ะโอ้ยยังงามคือเก่างามตลอด
โอ้งานอะไรสู้หมอไม่ได้
ไม่ค่อมไม่โกงไม่อะไรเลย
มี 80แล้วเด้อนี่
จะบอกไปซื้อที่ตรงนั้น500,000เอง2 งานครึ่ง
ตรงไหน
เนี่ยซอยเนี่ยเข้าไปหน่อยนึง
เหรอ
เขาบอกเขามา
โอ้ยนน
บอก
เขา เจ้าของทางนู้น
บอก
นู่นอ่ะเขาขโมยเงินหนูไปหมดแล้วคนนั้นอ่ะ
แล้ว
หนูอ่ะไม่มีอะไรมีแต่ตัว วิ่งตามเขามาโตะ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 
เขางามเนาะ
นี่คุณยายทั้ง แข็งแรงหมดเลยคุณยายแถวเนี้ยดูดิ
เออ
นั่นน่ะ 80ทำไมไม่โกะเลยอ่ะงงมากเลย
นี่ สู้เขาไม่ได้เลยนะเนี่ย ยกให้เลยเนี่ย
ไม่ได้กินเงินหลวงหรอกนี่คนอื่นเขาโกะได้ค่าเบี้ยพิการ
โอ้ย สุดๆเลยอ่ะ
ไม่ได้เบี้ยพิการหรอก
ไม่ได้เบี้ยพิการกับเขาดอกเนี่ย
เขาไม่ให้อ่ะ หลังมันก็ไม่ดีแต่เขาไม่ให้หรอก
ก็เรา ไม่ก็เราสวยถ้าขนาดนี้เขาจะให้ทำไม หนูยังนึกว่าถ้าหนูมาเจอคุณยายสุรินทร์รอบนี้นะคุณยายคงจะแก่ลงเยอะเลยเพราะไม่ได้เจอกันนาน
เยอะเยอะไหม เยอะ
โอ้ยผิดคาดอ่ะ ผิดคาดจริงๆมากกว่าเดิมด้วยซ้ำ
อืม
ตกใจเลยเห็นลงรถมอไซค์เมื่อกี้
เออ
บอกนั่นไง
อ๋อไม่
บ้านแก
เนี่ย
ไม่รู้
น่าอยู่
เออ
บอกโอ้โห
นู่นน่ะไปจอดรถได้น่าจะไป
สาวกว่าเดิมสาวกว่าเดิมเนี่ย ตอนมารอบนั้นยังดูแก่กว่านี้อีกนะเอาจริงๆนึกว่าจะแบบโอ้ยโกะจนจะลุกไม่ไหวแล้วไปไหนไม่
ใช่เพราะว่าตอนนั้น รู้สึกว่าโชคกว่านี้
เดิน
ไหวนะ
หมอ ฉันเดินไปนู่นเดินไปนี่เดินทุกวัน
โอ้เยี่ยมเยี่ยม
เดินทั้งวัน
เยี่ยมมาก
ไม่ใช่ว่าเดินวันเดียวนะไม่ใช่เดินหนเดียวนะ
เดินเลยแข็งแรงไง
วันหนึ่งหลายๆหนน่ะ
เดิน
แข็งแรง
ปั๊บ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 ไปแล้ว
นี่ เห็นไหมนี่ก็แข็งแรงทำสวน
เดินไม่เก่ง เดินไม่เก่งเดินไม่เก่ง
จะ
ยอมแพ้
ให้นี่
นี่ค่ะเจ้าของสวน
นี่
สวัสดีจ้า
นี่เจ้าของสวนนี่
ยายอ้อย
นี่เจอคู่แข่งแล้ว
ค่ะอันนี้แฟนค่ะ
คู่แข่ง
สวัสดีค่ะ
นี่คู่แข่ง
นี่แกทำคนเดียวดูสวนแก
นี่ทำคนเดียว
ทำไมเก่งแท้คุณยาย
76มากกว่าลุงเองนะนี่
เออ
นี่ทำสวนนี่คนเดียว
โอ้ครับขอจับมือเนี่ยมันคือแข็งแห้งคักแท้
เก่งมาก
นี่
เก่ง
เลย
เท่าไหร่อะล่ะ
ผมมัน73ครับ
73
73 โชว์ที่
ครับผม
เนี่ย
76
อันนี้ป้าสุรินทร์80 กว่าแล้ว
โอ
80 แล้ว
้
อันนี้
เนี่ย
คุณยายเนี่ยก็ยิ่งแข็งแรงอีกเหมือนกัน
80 กว่า ว้าว
แข็ง
นะขอ
รู้จัก
แรง
จับมือสักหน่อยสิครับ
กันเนาะ
โอ
โอ้ ผมชอ้บคนแข็งแรงนะ
นี่ค่ะวันนี้เราก็ได้มาเยี่ยมสวนของคุณยายอ้อยนะคะแล้วก็มาเจอคุณยายสุรินทร์นี่ค่ะคนที่นี่เขาอายุยืนจริงๆนะคะเพราะเขามีงานทำเขาต้องทำสวนนะคะนี่80กว่านี่ก็76นะคะนี่มาชมสวนเพราะฉะนั้นเรา
อ่า
เดินเมืองเดินเมืองกันเลย
ที่มาวันนี้ นะเรามาวันนี้เราก็เดินชมสวนจนพอใจแล้วนะคะเราต้องขอบคุณคุณยายอ้อยเป็นอย่างสูงเลยค่ะที่เปิดสวนให้เราชม
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
จ้า
ขอบคุณคุณยายสุรินทร์ด้วยค่ะ
บ้านข้างติดกัน
ค่ะ
เราอะรู้สึก เรียกอะไรอะทำไมได้ถึงได้มาเจอกันมาจากจังหวัดสุรินทร์เอามาเจอคนสุรินทร์อยู่นี่ <laughs>
จ้า ค่ะ จ้า